เอาละครับก็ขอกราบเกรียนเรียนสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกครั้งด้วยนะครับผมฮะตอนนี้คุณอยู่กับ Grean Channel กับผมนายเกรียนกับเกรียนเกมอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้ครับคุณอยู่กับเกม For Honor นะครับผมฮะในเรื่องของ Viking ใน chapter ที่ ห้า แล้วนะครับผมฮะจาก chapter ที่แล้วนะฮะเราได้ขึ้นฝั่งเหล่าซามูไรที่เรียบร้อยแล้วนะครับและตอนนี้ฮะเราอยู่ในขั้นของการที่จะต้องเดินทางไปสู่เมืองใหญ่นะครับผมฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยบังเอิญว่าเราเนี่ยเราเอออยู่ ระหว่างขั้นกลางระหว่างเรากับเมืองใหญ่ครับผมคือป่าที่สลับซับซ้อนนะแล้วเราก็อาจจะหลงทางได้นะครับถ้าเราเนี่ยไม่ศึกษาเส้นทางซะก่อนภารกิจของเรานะครับผมจึงชื่อว่า Reconnaissance นะครับผมหรือที่แปลเป็นไทยก็คือการลาดตระเวนนั่นเองซึ่ง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในด่านกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ่า ลูน่านะครับผมฮะเป็น Warborn ประเภท Valkyrie นะครับผมฮะเธอสู้ตามทางของตัวเองเพื่อผ่านไมล์เพื่อตามหาแผนที่ของเหล่าซามูไรนะครับผมฮะคือจาก part ที่แล้วฮะเนื้อเรื่องได้บอกว่าเดี๋ยวเราจะเล่นได้รับบทเป็น Valkyrie ชื่อลูน่านะครับผมฮะซึ่งเดี๋ยวเธอเนี่ยจะรับหน้าที่ในการลาดตระเวนและก็หาทางไปสู่เมืองของเหล่าซามูไรนะครับผมฮะมี Easy Normal Hard แล้วก็ Realistic ก็ Hard เหมือนเดิมแล้วกันนะฮะเพื่อความไม่ง่ายจนเกินไปแล้วก็ไม่ยากจนเกินตัวนะครับผมฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย
The Valkyries,
Valkyrie นักรบ
warriors who have made a deal with their gods.
ผู้ ตกลงกับเทพเจ้า
Each one can earn glory for our fallen dead.
คนที่สามารถนำชัยชนะไปสู่ความตายและ
In time,
เวลาเดียวกันพวกเขาก็สามารถ
they can win a place for the deserving.
แทนที่ได้
But they alone decide
แต่พวกเขาคนเดียวสามารถตัดสินใจว่าพวกเขาจะสู้เพื่อใคร
Masters of the spear and shield, scouts,
โอ้โห
trackers,
อือหือ
and perhaps your only hope for salvation.
เก่งรอบด้านครับ <laughs> แต่ความสามารถที่พูดมาคือเก่งรอบด้านครับฮะเก่งทั้งเรื่องการใช้หอกแล้วก็การใช้โล่แล้วก็ ทั้งการแกะรอยและการค้นหาด้วยนะครับผมฮะโอเคครับลูน่าครับผมฮะ ลูน่าได้พยายามออกตามหาเหล่า Warborn ที่เอ่อเธอทำทุกอย่างด้วยพลังของเธอเพื่อให้เธอนั้นกลับไปสู่ชัยชนะนะครับผมฮะ her clan เออ her clan นะครับผมว่านำให้กลุ่มสู่ชัยชนะโอเคครับผมฮะก็ยังคงใช้พลังแฝงรูปแบบเดิมนะฮะเป็น เอาแบบเดิมแหละ Unlockable กับ Second Wind เหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมฮะ <laughs> โอเคครับนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันดีกว่าครับว่า Valkyrie ในเรื่องของ Valkyrie นั้นจะเป็นอย่างไรจะสนุกขนาดไหนครับไป
The Mire.
ไม่
An apt name for a terrible place.
ชื่อสำหรับสถานที่ที่น่าน่าอ่าอะไรวะแบบที่น่ากลัวแห่งนี้ข้าถูก
I was sent
ส่งมา
to find a way through.
เพื่อหาทางผ่านไป อ้าวม
Let's start by finding an outpost or a camp
ี หาตำแหน่งดีกว่าแคมป์หรืออะไรสักอย่างโอเค
or something.
ให้สำรวจไม้นะครับผมฮะไม่มีที่ให้ไปชัดเจนด้วย โอ้โห มีคนมาต้อนรับฮะ อุ๊ย เปิดมากันพลาดเฉยเลยเออเดี๋ยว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 บางทีก็เยอะไปซามูไรมึงมีเกียรติหน่อยดิ สู้กันแบบหนึ่งหนึ่งอะรู้จักเปล่า โอ้โห อุ๊ย อือหือ เออโอ้โห ว้าวใหญ่ใหญ่ย่า อือหือให้ตายสิวะ เยอะไปบางที โอ้ย
This place is
โอ้ย ที่แห่งนี้ไม่ต้อนรับข้าเลยใช่
pleasant.
ต้อนรับก็แย่แล้วล่ะ <laughs> ตีกันเองเฉย โอ้ยเดี๋ยวก่อนได้ไหมเนี่ย เออเออโอเคการออกมาได้แล้ว ได้หนึ่งตัวแล้วครับโอ้โหแทงทะลุไม่ได้ทะลุคอด้วยนะทะลุหน้าเลยอะ โอ้ย เอาอยากเอาอีกคนเหรอเอาดิตีมาดิ เออไม่เออการชนให้ล้มเนี่ยแหละครับเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว โอ้โหการอยู่ได้ยังไงวะเนี่ยเออ อือหือ เออฟาดหน้าเข้าไปดิ เอ้ยเออเออเอาดิเอาดิเอาดิอีกข้างหนึ่งโอ้โหโอ้โหทะลุแทงทะลุแล้วปาดคอครับ อือหือเมื่อกี้เพิ่งเจอระดับหัวหน้าแล้วเนี่ยไหนเอ้ยไม่ใช่โหไม่ อุ้ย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 เล่นของเหรอเล่นของเหรอทำไมมันมาเรื่อยๆวะโอ้โห อือหือการอยู่ด้วยนะ อุ้ยการไม่อยู่ครับท่านี้โอ้โหอุ้ยอุ้ย เออเอาดิเอาดิเก่งไม่ใช่เหรอ อุ้ยอุ้ย โอ้โหคิวก่อนเลยไม่งั้นเดี๋ยวแตก ฮึบเออมาโดนนี่กระแทกหน้า ปาดคอหอย เออขอบคุณเมื่อกี้ที่ไม่ไม่ไม่โกงไม่โกงโดยการอย่างนี้นะเออ แทงหน้าหันไปดิแทงหน้าสั่นไปดิ เออแทงอก <laughs> ปรับระดับได้เว้ยเปิดโหมดเลยแล้วกันมาใส่เข้าไปเต็มที่เลยครับเย้ อ้าว ปะโถนึกว่ามีคนมารอต้อนรับโถเปิดโหมดฟรีเลยตัว ไม่เป็นไรครับ โอเคเป็นพวกตัวเล็กตัวน้อยแล้วฮะรอบนี้ไหวอยู่เนาะอื้อแทงโอ้โห เอ้ยยาเมื่อกี้มันสอนหนึ่งหนึ่งแล้วก็โอ้โห โอ้แทงเซตทีเดียวแตกเลยเว้ย หนึ่งหนึ่งแล้วก็ปาดขวา อือ อืมอือรำคาญตัวเล็กเว้ยอันนี้อะไรเนี่ยเป็นระเบิดไฟอีกแล้วอ้าวอืมฆ่าหมดพอดีฮะก็เลยมีอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้คัสซี่โอ้ติดปาก อือ ส่งสัญญาณ เป็นการเปิดจุดนะฮะว่าเราอยู่นี่ ตายแล้วยังสร้างปัญหาอีกเนอะ โอเค แปลว่าน่าจะต้องไปทางนั้นหรือเปล่า
Whoever that warrior had alerted was probably who I wanted to talk to.
ที่แห่งใดที่ ส่งสัญญาณไปพวกนั้นแหละที่ฉันต้องไปคุยด้วยอ๋อ อือ โอเค คงไม่หลงเนาะ อืมสมกันแล้วที่ที่บอกไว้ตอนแรกครับว่าเก่งเรื่องตามแกะรอยฮะคือรู้ทิศทางของพลุก็คือรู้ทิศทางของการที่เราจะไปไอ้นี่ต่อได้ด้วย คุยคุยกันอยู่ก็คุยคุยกันไปซิอยู่จะมาเปลี่ยนเป้าหมายทำไมล่ะ อือหือ
They had one of our missing scouts captive.
อุ๊ย โอ้โหมันไอ้นี่ก่อนเราได้ยังไงนี่ อุ๊ยหลบพ้นได้ยังไง อืม โอ้ยอย่าเพิ่งได้ไหมเนี่ยกำลังสู้อยู่เนี่ยมีเกียรติหน่อยดิซามูไรจ๋า เออ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็ว โอ้ยเร็วโอ้ยเร็วนะเนี่ยโอ้ยเร็วนะเนี่ยเร็วนะเนี่ย
Curse you, samurai!
ไปตายซะไอ้ซามูไรเออชนล้มแม่งเลยหนึ่ง สองโอ้โห อืมแทงหน้าแหกไปดิเจ๊เจ๊ไม่ดีมากเจ๊เจ๊ทำตัวคนดีมากเลยอ้าวเมื่อกี้จะกระแทกเขาทำไมเขากระแทกคืน อือ อือตายมาอืมกระแทกหน้าปาดคอหอย เฮ้ย อ๋ออันนี้ครับคนของเราที่ถูกจับมา ปลดปล่อยครับช่วยเราสู้ จะช่วยได้จริงไหมเนี่ย
By the docks to the north.
ตรงนี้น่าจะต้องมีอะไรสักอย่างไหม มีให้ปีนไม่ไม่มีทางที่จะโอ้อันนี้อะไรเนี่ยเจ้าเวลินขว้างใส่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ได้จะใช้งาน อ้าวเพื่อนชิบหายแล้ว เพื่อนกูขอโทษฉันกดผิด โอ้ยแล้วเพื่อนฉันโดนย่างสดอยู่ข้างบนไหมน่ะ เพื่อนเพื่อนโอเคไหม เพื่อน
I need to get to the docks.
โอเคเพื่อนน่าจะโอเคนะ <laughs> เราได้แหละแม่งกดผิด <laughs> นึกว่ามันยกเลิกได้ไง เออโอเคเอ้ยอะไรอะ
Control and defense of the mire is split among the many houses of the daimyo.
อืม ควบคุมและ ปกป้องไม้ถูกแบ่งออกเป็นหลายบ้านของไดเมียว
Their defenses vary in quality,
พวกเขาป้องกันอย่างประสิทธิภาพ
but none of their defenders lack in skill.
แต่ ไม่มีใครสักคนในพวกเขาที่มีทักษะที่สมบูรณ์ อืม อ้าวเมื่อกี้มันลูกศรอ๋อลูกศรชี้เพื่อน อาร์ สอง อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง โอเคครับจะจำไว้ขบวนท่านี้ อาร์ สอง หนึ่ง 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 แล้วก็สอง หนึ่งโอ๊ยมันการเก่งจังวะ เอออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องลองใช้แล้วอันนี้มันใช้ยังไง โอ้ย <laughs> ใช้อย่างนี้นี่เองอุ๊ยอุ๊ยมีมือธนูอ๋อรู้แล้วเปิดไฟมาให้พังไอ้นี่แน่เลยเว้ย มีหน้าละมันถึงให้โอ้โหเมื่อกี้ไม่น่าเผลอกดใช้ผิดเลยอะ นี่โอ้ ตีตัวเล็กอย่างอลังการ เอาเพื่อนฉันจะตายแล้วนะ เพื่อนฉันตายได้ใช่ไหม เพราะว่าฉันลุยเดี่ยวได้อยู่แล้วฉันแค่ไม่อยากให้มีเธอมาเสือก ไม่น่าปาระเบิดไฟเล่นเลยเมื่อกี้ ไม่ใช่ปาเล่นหรอกปาพลาดอุ๊ย อุ้ยตัวระดับนี้อุ้ย เปิดเปิดนี่ดีกว่า เออขอบัฟก่อน เยอะ โอ้ยกันได้เฉยอ่าเดี๋ยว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 ดูวิสัยอุ้ยโอ้โหตัวใหญ่ตัวเล็กเอาสักตัวมาสู้กับกูหนึ่งหนึ่งขอบคุณมาก เออมา เอาดิ ฮึบมาดิตีมาดิไม่ไม่ตีกูไม่ตีกูชนล้มไม่ตีกูชนล้มอ่ะไม่ตีกูชนล้มอ่ะไม่ตีกูชนล้มอ่ะครับปาดคอหอยเออมึงเห็นโดนเพื่อนกันเออสุดยอดเลยเว้ย เกมนี้มันความสมจริงจริงๆเลย เออแป๊บนึงนะ มึงเสือกพวกกูหลายทีแล้วไอ้ตัวเล็กเออโอ้โหท่าโอ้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 พี่ใจเย็นดิพี่ผมแค่ฆ่าเพื่อนพี่เองพี่แค้นอะไรอ่ะอุ้ย เออเออนี่โอ้โหมันต้องขโมยอย่างงี้ฮะตีตัวตัวใหญ่ เออไอ้เออวายมัน parry เป็นวายอุ้ยเมื่อกี้ parry ไม่อยู่ด้วย เออ ฮึบ เยอะชนเจ้าอ้วนล้มไหมโอ้โหไม่ล้มด้วย โอ้โหเจ้าอ้วนแม่งกันในนี่ดีอ่ะ นี่กับบนท่านี้แหละที่เด็ดที่สุดในสามโลกอือหือ เฮ้ยวิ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 พี่อ้วนใจเย็น ฮู้พี่อ้วนโอ้โหสิครับโอ้ยพี่อ้วนโหดจังเลยอ่ะพี่อ้วนโหดจังเลยอะครับพี่อ้วนโหดจังเลยอะครับแทงทะลุออกพี่อ้วนเอ้ย อือหือ เอ้ยอ๋อนี่ไงระเบิดไฟเดี๋ยวได้ชะ ระเบิดเดี๋ยวต้องลองดูดีว่าระเบิดไฟมันเผาพวกนี้ได้จริงเปล่าวะ ได้ปะ ถึงปะวะ โอ๊ยไม่ไม่เล่นดีกว่า <laughs> โอเคไม่ไม่เสี่ยงดีกว่าไม่เสี่ยงไปเราไปต่อ โอ้แต่ออกแบบสวยนะไอคนออกแบบสถานที่เนี่ยสวยจริงจัง อือโถถ้าอย่างสวยตีได้อันเดียวอ่าโอเค พัง โอเคไปลุยกันต่อ ตื้อตื้ออันนี้ปลาหอกเหรอเออเจ้ามัน
Maybe one of them would know how to get to the city.
เออเดี๋ยวนะฟิวปาไฟไปก่อนเอาหอกเจวลินมา อืมโหนี่ขนาดปลาในน้ำแล้วเนี่ยติดดีดี รอไฟมอดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเผาเอง ไม่รอแล้วเว้ย อือโอ้โหฟาดทีเดียวนี่ล้มเลยอุ๊ย อือเอาดิ นี่เอาดิครับอุ๊ย อุ๊ยโอ้โห เฮ้ย เออได้แบบเจ็ดอ่ะ อุ๊ยโอ้โหการดีจังเลย โอ้ยรอ stamina ฟื้นก่อนเถอะ เออไม่ลองรอฟื้นก็ได้มา เออปาดคอหอย เหลือกี่ตัววะเนี่ย เดี๋ยวตัดกำลังก่อนเลยดีกว่าตัวไหนวะ เออเดี๋ยวนะ เอาตัวใหญ่ก่อนเลยแล้วกัน โอ้โหตัวใหญ่ยังไม่ตายด้วยแต่เวลากำลังตัวใหญ่พอสมควรแล้วมา โอ้โหโอ้โห กันดีด้วย โอ้ย อืมเอาดิครับพี่อ้วนเอาดิครับพี่อ้วนพี่อ้วนคิดว่าพี่อ้วนเก่งเหรอครับพี่อ้วนว่าตัวใหญ่แล้วเก๋าเหรอครับอุ๊ยมันเก๋าอ่ะ <laughs> มันเก๋าอ่ะโอ้โห
This is a good day to die!
อ่า นี่คือวันดีที่จะตายเออแต่ไม่แต่แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่วันของกูได้ไหม เออโอ้โหการเก่งโอ้โห อืมมาขอ บอกอยู่ว่าจะขอแทงไอ้นี่มันก็ ขวางความสุขคนอื่นเขาจังเลย โอ๊ย โอ๊ย นี่ติดข้างติดด้านข้างไปเลย เอาละเหนื่อยอีกแล้วโอ้ยเหนื่อยง่ายแล้วเกินตัวนี้นี่ โอ้โหแพรรี่อีกไป อย่าพึ่งโอ้โห ตียังไงเข้าเออ แทง โอ้ เฮ้ยไหนทางนี้หรือเปล่า อ่าทางนี้จริงด้วย อืมฆ่าไปแล้ว อ้าว พี่หมีตามมาได้ไงเนี่ย
So?
แล้ว
What did they tell you?
มันบอกอะไรเธอบ้างอะ
I don't speak Japanese.
ฉันพูดญี่ปุ่นไม่เป็นอะอ้าว เออทำหน้าอื่นใส่กันอีก
Well,
เออ
now what?
แล้วทีนี้เอาไงอะ
We need maps.
เราต้องใช้แผนที่นะ
There's a monastery.
ที่แห่งนี้มีโบราณสถานอยู่
How do you know?
รู้ได้ไง อ่ะ มองไป ผมไม่รู้ว่าไอ้ monastery นี่แปลว่าโบราณสถานหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าผิดขออภัยนะ
<laughs> Wait here.
รอนี่แล้วกันนะ
I'll get reinforcements.
ข้าจะไปนำกองหนุนมา
Wait for us here.
รอเราตรงนี้นะ อืม ว่าแล้วไม่รอ อ่า มาแล้วครับ โอ้โห สวยนะเนี่ย ฉากสวยสะออกแบบก็สวย
Finally.
ไหนที่สุด อ่า ไป เดินหน้าสู่ การ
I guessed that what I needed would be near the top.
ข้าขอเดาว่าสิ่งที่เราต้องการอยู่ที่ยอด
Seemed reasonable.
น่าจะมีเหตุผลอยู่นะ อืม ก็จริงครับ อ้าว มีคนมาปกป้องไปด้วย เดินย่างสามหูเข้ามาแล้วก็ อืม เปิดเลยเหรอ อืม อือ บอกเลยนะครับว่า อ้าว shield tackle อ๋อ กูใช้เป็นก่อนที่มึงจะสอนกูอีกไอ้บ้า อืม เนี่ย ป้องกันรอบด้าน แล้วพอมันตีปุ๊บแล้วก็สวนคืน อืม รู้ไหมว่าคนเท่มักจะเกิดอะไรขึ้น เนี่ย มักจะตก <laughs> มักจะตกไปตาย คน คนเท่มักจะตกไปตาย หืม นี่อะไร
Whoever the lone scout was who found that monastery must have wondered what a Blackstone Knight's body was doing there so far from home.
อืม Blackstone โอ้โห มาไกลบ้านอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
They would find out soon enough.
พวกเขาถูกพบตัวเร็วมาก อันนี้อะไรเนี่ย Shield Tackle โอเค มันสอนเราแล้วนะครับ ก็คือ Blackstone ก็มาเหมือนสอดส่องนะฮะ แต่ว่าก็ถูกพบตัวเจอซะก่อนแล้วก็ตายนะครับ โอเค เราจะไปทางนี้ต่อ อุ๊ย นี่มันชิโนบิ อุ้ยนางก็ใช้หอกอุ้ยนางใช้หอกแต่มันเป็นมันไม่เรียกว่าหอกเปล่าวะ ผมไม่อยากมันไม่ใช่หอกอาวุธแบบเนี้ย อืมคิดว่าเก่าเลยจ้ะ รอตีสิรอตีครับ อืมมันก็เตรียมว่ะ เออแต่ว่าเราไอ้นี่กว่าเว้ยเราและเราแรงแทงทะลุ อุ้ย โอ้ยทีมเลยเว้ยโอ้ย เออมานี่นึงมานี่ดิเนี่ยต่างหากเราการแทงที่แท้ทรูนี่ต่างหากการแทงที่แท้ทรูเรียนไว้ไอ้น้องเรียนไว้ you know เรียนไว้ you know เออปาดคอหอย เออเนี่ยครับ Master of the
I should be quick.
Shield ฆ่าคนเร็วกว่านี้นะอืมใช่ <laughs> ไม่ต้องเร็วอะ ค่อยๆเล่นนั่นแหละสนุกสนุกอย่ารีบจบดิรีบจบมันก็ไม่สนุกสิ เย้ เออเอาเฮ้ยจะตายเองไหมนี่ เออล่วงไปดิไม่อยากสู้โอ้ย มันทำให้ล่วงได้บอกว่าวะ เออล่วงได้แล้วหนึ่งตัวสวยมาสู้กับมาสู้กับแบบแฟร์ๆอย่าไปอยู่มุมดิเดี๋ยวก็ตกโอ้โหมันแทงสวนว่ะ เอ้ยยา อึ๊บโอ้โอ้ โอ้ยทำไมมันไอ้นี่ไม่ได้จังวะ อ่ะกดอะไรผิดวะนี่ เออทำไมตัวนี้มันโหดจัง เอาดิโอ้โห ตีตีสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลยเว้ย โอ้โหไอตัวนี้มันเอาเรื่องว่ะ
God, I hope there are maps out there.
เออเอาดิหมดแรงอะดิหมดแรงใช่ไหม เออมานี่เออปาดคอหอย ทำเป็นเข้มเหรอครับ ทำเป็นเข้มก็เจ็บไปดิครับ โอเคได้ไฟมาอีกแล้ว ตีกว่าแค่โอ๊ย มายังไงมาจากไหน แป๊บนึงมาจากไหนเออแทงอืม โอ้โหมันเอาอย่างนี้อีกแล้ว โอ้โหเร็วโอ้โหเร็วโอ้เร็ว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 แล้วเนี่ยเร็วนะเนี่ยเร็วนะเนี่ย นี่แทงเอาเฮ้ยไม่ล้ม ไม่เป็นไรครับมันเสียศูนย์พอโอ้โหมันเกลียดท่านี้มันจังเลยอะ คือตีมันเยอะไม่ได้เลยอะมันตีมันเยอะแล้วมันมันชอบสวนด้วยท่าแทงทะลุกาดมากเลย เอาดิครับคิดว่าเก๋าอ่ะครับนี่แทง แทงทะลุสมองไหล ตึ๊ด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 ไปถึงยอดได้ มารผจญมันเยอะจริงๆเว้ย อะไรคะ อืม อึ๊บล่วงไปหน่อยค่ะ เจ๊แม่งเอาแรงมาจากไหนผลักผู้ชายลงไปนี่วะเนี่ยอุ๊ย อืมแป๊บนึงนะมันเยอะไปค่ะมันโกง เยอะเกินไปค่ะมันโกงตกแค่สองชั้นก็ตายเลยวะทำไมคนญี่ปุ่นมันอ่อนแอจัง เอ้ยอุ้ยยา เอออุ้ยนี่ไงท่านี้อีกแล้ว อือหือท่านี้บ่อยจังเลยเอ้า อะไรวะ <laughs> อยู่ๆก็แตกอุ๊ย มีแขกมาอีกแล้วครับอุ๊ยแขกมา อืม นี่จังหวะแบบนี้ครับจังหวะแบบจังหวะชกโชนจังหวะชกว้าย เอ้ย
This place is lovely.
เออนี่ดินี่นี่ เฮ้ยโอ้โหมันมาเรื่อยๆนี่หว่า เดี๋ยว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 รู้แล้วต้องพังสะพานได้บอกว่าวะอยากพังสะพานอะ เออ โอ้โหมันกันเก่งจังวะ อือหือไม่ตายขอเอาเลือดก่อน เดี๋ยวนะมันพังสะพานได้บอกว่าไม่งั้นมันจะส่งคนมาเรื่อยๆแล้วเราจะลำบากเอาเองนะเนี่ย เดี๋ยวนะมันได้บอกว่า อ๋ออ๋อมันไม่ได้ส่งคนมันในนี่นี่ว่ะ <laughs> เอ้า มันไม่ได้พังอ๋อมันขึ้นมาจากทางนี้โอเค เอ้ย อือหือ นี่ชนให้ล้มอืออือแล้วแทงแล้วก็ปาดโอ้โหมันเอาอีกแล้วท่านี้เกลียดจริงๆเลย อือหือ
Just need to get to the top, I think.
อือโอ้ย อือมานี่เลย แทงเฮ้ย พอรีบขึ้นดีกว่าฮะอยู่พังสะพานก็ไม่ได้มันก็ขึ้นกันมาเรื่อยๆเลย น่าจะมีแวะของอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ทางลงฉุกเฉินเหรอ อืม คิวก่อนเผื่อเจออะไรข้างบน ถึงท็อปแล้วโอ้โห ต้อนรับอย่างนี้เลยเลยนี่ให้ของก็ไม่โดนด้วย อืมพี่อืมพี่อ้วนอีกแล้วเจอพี่อ้วนอีกแล้วครับพี่อ้วนเป็นคนปกป้องหอคอยไอ้ตายสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่อ้วนเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยพี่อ้วนเอาเรื่องว่ะเฮ้ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยโอ้ยฟาดทีเสียหลักเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยข้างหลังใครมาข้างหลังมีคนมาเดี๋ยวก่อนข้างหลังมันมีคนมา เปิดโหมดไอ้นี่เลยแล้วกัน อ่ะเดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออนี่ครับเอาท่าที่ตียังไงก็เข้าไปเลยแล้วกัน
The gods are with me.
เออเออเออ เออเออเออ เออเอาไปเลยพี่อ้วนเออ ขัดขวางความสุขกูจริงๆกูจะจัดเอาให้มันเท่ๆมึงก็ไม่ให้กูเท่ นี่มึงรับอานิสงส์เลยแล้วกันรับไอ้อานิสงส์ของกูไปเลยโอ้โหมันแพรี่ได้วะ เออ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 มันนี่เลยปาด คอหอยมาจากไหนวะเนี่ยอุตส่าห์จะจบพี่อ้วนแบบเท่ๆอยู่แล้วเชียว เฮ้ย ไหนดูซิก่อนจะเอาของมันต้องมีของให้เก็บหรือเปล่า อืมอุ๊ยมีพลังของไอ้นี่ด้วยเว้ยพลังของไอ้นี่อะไรนะไวกิ้งเอามาใช้ก่อนไหนดูซิอันนี้อะไร ถึงเวลาลูดอ่า อืม น่าจะเป็นแผนที่นะ เฮ้ยใครน่ะเออป้องกันได้ป้องกันได้เจ้าเออโหเก่งนะเนี่ย อืมนี่แทงก็ไปโดนฟันก็ไปโดนเอา มือธนูเอ้าทำไมที่อย่างนี้มันพากย์เป็นอังกฤษวะมันไม่พากย์ญี่ปุ่นวะ เอ้ยเออ ฟิวมึงมานี่รับคอแทงกูโอ้โห ตกเหวไปแล้ว ต่อไป เอ่อ checkpoint ครับ คือ วิ อืม checkpoint คือหลบหนีอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออยากจะหลบหนีเหมือนกันแต่ว่ามันให้กูหลบมากเลยนะเนี่ย อืมลงไปตายทีได้ไหม โอ้โหวิ่งฝ่าวิ่งฝ่าแบบไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้น
In hindsight, I should probably have waited till backup.
อุ้ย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  ฮึบ เออมานี่โดนซะ
Don't look back.
Kill her ทำไมมันไม่พากมันไม่พากญี่ปุ่นวะมันจะเท่อยู่แล้วเนี่ย โอ้ยเจ๊อย่าเพิ่งได้ไหมเนี่ย หืมถึงแม้ว่าจะบอกให้หลบหนีครับแต่ก็อยากสู้ฮะ โอ้ยเจ๊ถีบคนเก่งจังเลยเว้ยเออตายเอ้าโดนธนูฝั่งเพื่อนตัวเองโอ้ยโอเคโอเค อุ้ยยา โอ้ยจะใช้ท่าหัวพุ่งเข้าไปก็ไม่ได้ด้วย อ๋อติดอีกเอ้ยยาเอ้ยยา โอ้ยมึงคูดาวไอ้นี่อีกโอ้ยตายแน่ตาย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 เออ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  อุ้ยอุ้ยจะตายเพราะธนูกูจะตายเพราะธนูจะตายเพราะธนู เอ้ยยา เอ้ยยา อืมล่วงไป
Get to the bridge.
ไปไปที่สะพานรู้แล้วเจ๊แต่ขอเวลาก่อน ทำไมมันต้องพากคิวเฮอว่ามันไม่พากให้มันดีๆกว่านี้วะ นี่ครับลงมาทางนี้ยาวๆ ตึ๊ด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 ฮึบ โหเจออีกแล้วเปิดก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบ
He failed to escape their homeland during their exodus.
Too many to fight. I needed to just run.
อืม เออ เอาดิพี่อ้วนคิดว่าเก่าครับ อุ้ย โอ้โหโอ้โห กันไม่อยู่เว้ยเฮ้ยอุ้ยพี่อ้วนอย่าอย่าผลักดิครับ โอ้ยขอบคุณพี่อ้วนที่ผลักกูมาโอ้โห เปิดหมดไอ้นี่เลยแล้วกันตีทะลุ หืมคิดอีกทีไปดีกว่า โอ๊ยพี่อ้วนอย่าพี่อ้วนอย่าพึ่งอย่าพึ่งปล่อยหนูไปเถอะค่ะปล่อยหนูไปเถอะค่ะโอ้โห ไปแล้วโว้ยอืมให้ escape นี่แหละสุดยอดแล้วรู้แล้วทำไมมันถึงไม่ให้สู้ อือหือตกไปตายอ้าวเมื่อกี้ได้ข่าวว่าพี่อ้วนตามกูมาสองไม่ใช่เหรอ มันหายไปไหนวะ
I had what we needed. A way through the mire.
ข้าได้สิ่งที่ต้องการแล้ว ทางที่จะผ่านมาไปสู่เมืองจะเป็นของเรา
The city would be ours.
ฮู้ ถือว่ามันอยู่นะสำหรับตัววอลคิรี่ฮะตีแบบว่าไม่ถึงแม้จะ combo จะดูแบบขัดขัดเกินเกินแต่ว่าถือว่าโอ้โหไอ้นี่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ่าเป็น story level up ฮะได้ของใหม่อีกแล้ว เออไปต่อ
Koto, the Emperor's City.
โคโตะ เมืองของจักรพรรดิ
High on a stone cliff,
สูงขึ้นไปบน หน้าผาหิน
defended by crumbling bridges and gates, and by a force that was far too small for such a vast place.
ปกป้องโดยสะพาน และประตู กอง กำลังที่รายเล็กๆเกินกว่าที่จะไป ที่อย่างนี้
The city was ripe for plunder.
เมืองนี้จะถูกฉีกออกกันออกจากกันโอเคครับก็ part ต่อไปก็น่าจะเป็นส่วนสุดท้ายของ ในเรื่องของไวกิ้งนะฮะจะถล่มเมืองซามูไรกันนะฮะในชื่อว่า The Great Raid นะครับผมฮะโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันใน part นี้ด้วยครับมาเจอกันใน part หน้าเป็นตอนสุดท้ายของนักรบไวกิ้งกันนะครับผมฮะ ขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมฮะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่มารับชมกันครับเจอกัน part หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย